สวัสดีค่ะ อุ้ม iaumreview นะคะ วันนี้อุ้มก็จะพามา mini preview เจ้า Apple CarPlay นะคะ บน hrv ค่ะ ตัวนี้ก็ติดตั้งเป็น Pioneer แปดหกห้าศูนย์ นะคะ ก็จะสามารถเป็นตัวแรกที่ support เจ้า Apple CarPlay ค่ะ มาดูกันสั้นๆเลยนะคะว่ามีอะไรอยู่บ้างค่ะ ก็จะมีในโหมดของ phone นะคะ เราก็สามารถที่จะคุยกับ Siri ได้ว่าเราต้องการจะคุยกับใครค่ะ
Who would you like to call?
นี่ค่ะ เราก็สามารถบอกได้ว่าเราอยากคุยกับใครใน Contact นะคะ หรือกด Show Contact ค่ะ มันก็แสดงผลขึ้นมาเป็น ชื่อของ ที่อยู่ใน iPhone ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Favorite ค่ะ เป็นคนที่เราเพิ่งโทรเข้าโทรออกทั้งหมดนะคะ เป็น Contact ค่ะ หรือว่าเป็น Keypad เลยให้เราสามารถกดเบอร์ได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม Home อยู่ข้างๆตรงนี้ Music ค่ะ เราก็สามารถที่จะกดเล่นเพลงได้นะคะ หรือว่าถ้าเรากด back ไปเราก็จะ อยู่ในส่วนของการเลือก นักร้องเลือกเพลงเลือกอัลบั้มได้นะคะ คร่าวๆประมาณนี้ ในระหว่างที่เราเปิดเพลงค่ะ เราก็สามารถที่จะ ใช้งาน map ได้นะคะ map เราก็สามารถที่จะเลือกเลือก destination ได้ว่าเราอยากจะไปไหน สมมุติเราอยากจะไปพระรามเก้าอย่างนี้ เราก็แค่กดนะคะ เสร็จแล้วก็กด start ได้เลย
Starting Route two nine.
ค่ะ ระบบ
Head northeast on Soi Mu Ban Krung Nan, then turn right onto Soi Mu Ban Krung Nan.
ค่ะ มันก็จะ turn by turn นะคะ ระหว่างนี้เราก็สามารถจะ ฟังเพลงไปได้ในตัวนะคะ กด overview ได้เหมือนกัน นี่ค่ะ การสัมผัสค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ overview เราก็จะสามารถเห็นได้ว่าเราต้องการจะเดินทางไปไหน ซูมเข้าไปได้นะคะ แล้วก็แต่แต่จะเลื่อนไม่ได้นะคะ ก็จะซูมได้ แล้วก็กด detail ดูได้ นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ มันก็จะเป็นไปตาม Apple Map นะคะ กด Home ออกมาได้ค่ะ อ่าน Message ให้มันอ่าน Message ได้เหมือนกัน นะคะ หรือกด Show Message ก็ได้ค่ะ
Would you like
ก็จะเห็น Message ทั้งหมดที่เข้ามานะคะ ก็สามารถที่จะกดอ่านกดดูได้นะคะ นี่ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับ เจ้า Apple CarPlay เดี๋ยวไว้รีวิวเต็มๆกันอีกที สามารถกดตรงนี้ค้างไว้นะคะ ก็จะเข้าโหมด Siri สั่งให้ Play Music
Okay.
ค่ะ ก็ จะเล่นเพลง ให้เราฟังได้นะคะ นี่ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยอุ้มชอบเพราะว่ามันสามารถทัชสกรีนได้เรียกว่า โอเคเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่อ่า Mirror Link ที่เอาหน้าจอ iPhone เข้าไปอยู่ใน ใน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 จอ Pioneer นะคะ แต่ว่าเป็นทัชสกรีนบนตัวมันได้เลยทันที ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีค่ะ ขอบคุณค่ะ